นมัสการจ้าปู่
สาธุสาธุ
เป็นจังไดก็ตอนนี้ปู่โทรจังไดก็โทรบ่ติดสามเบอร์แล้วปู่
เอาอัน มาอันมามาอันเปลี่ยน โทรศัพท์เลยอันว่าติดเลยว่าเอา ไก่มือยังอยู่ทั่วเมือง ไปกันหน้าวะ
เปลี่ยนอีกแล้วบ่ปู่เบอร์น่ะ
เลย แล้วอัน ลูกชายมาเรื่องมาขอผมผมจะพอกันเลยเอาให้มันบัดนี้แล้วทิ้งไว้
โอ้เพิ่นมาเพิ่นมายามโอ้เดี๋ยวนะจ้าปู่หนูนั่งอยู่อั่นเราหนทางรถแล้วเพิ่นมายามปู่บ่จ้า
อ่าเพราะมันอยู่ว่าไกลกันในบ้านน้องผือกับบ้านสว่างอยู่ไกลกันย่ำเลี้ยงเขาเลย ขี่รถมากับลูกเขา
เอาเพิ่นบ่ได้อยู่นำเสี่ยเล้งแล้วบ่ปู่
มาแล้วไอ้เดี๋ยวนี้ อยู่บ้านน้องผือเขียนหมุนรักเนี่ย
อ๋อ บัดนี้เลขเลขเฮาได้ตัวใดล่ะปู่มาตรงกันบ่เนี่ย
มือ ไอ้พ่อใหญ่อัน วิรัตนั่น เมื่อนั้นเอาให้เพิ่นแล้วเล่ามา
จ้า
โอ้ แรกไอ้ว่า มันเลขบ่หลายตัวเด้งวดเนี่ยเพราะว่ามันนั่น งวดของหันมัน เลขมันได้ ไอ้ สามห้าก็ไป สามหกสองตัวท่านบัดนี้มันบัดออกหกสามบัดนี้
งวดบางนึงน่ะบ่จ้าปู่
เมียน
อ๋อ
ซึ่งก็เจ้าคือคือหลายอยู่ก็จะซื้อกลับน้ำปลาที่เขาหลายตัวเลยกลับ
มันออกอันมันออก
แต่ว่า
สามเก้าห้านี่แหละปู่
อันบอสตัวนึงแหมเลขสองตัวแหมหกสองหกหกสาม
สี่สามนั่นดอกมันออก
เออสี่สามมัน
จ้า
ไอ้สี่สามหกสามห้าสามให้เพิ่น
โอ้ บัดนี้งวดนี้ได้ตัวใดเนาะปู่
วันนี้อันนี่ได้สามตัว
สามตัวก็มีงวดนี้
แต่ว่า เอออะบัวอันสามสามหางสองตัวนะสามตัวเพราะท่านได้
อ๋อได้ได้ได้เลขสองตัวสามหาง
อืมไอ้
มีตัวใด จ้า
ตัวตัวนิ่นตัวนั่นนี่เก้าศูนย์
มีมีตัวใดแน่จ้าปู่
เก้าศูนย์ แล้วก็ หกศูนย์ กับสี่ศูนย์สามหางเท่านี้แหละ
หกศูนย์ สี่ศูนย์ ปู่ เอฟ ซี ถามหลายหลายว่าวันนี้เสี่ยเล้งเพิ่นบ่ปล่อยบ่หนูเลยว่าหนูบ่รู้เด้อต้องแต่ถามปู่ว่าซั่น
ไอ้ ระหว่าง งวดเรื่องอัน เราถือว่าหลายเราเลย บางบ่มั่นใจบันไดเดียวนะ
งวดเนี่ย
เอาบ่มั่น เออบ่มั่นใจก็เอาว่าซั่นเนาะ
จ้าแล้วได้ตัวใดบ่นี่ปู
นี่ละ
สามหางเนี่ย
ตอนเนี้ย
เน้นสุดๆคือเก้าศูนย์บ่ปู
เน้นเน้นเน้นเก้าศูนย์อย่างเดียว
โอ้ย
นี่นะ
เน้นเน้นเก้าศูนย์เนาะ
แม่น ไอ้สามตัวนึง ปูบ่ทันได้ เฮ็ด
สาม
เดี๋ยวไอ้ไก่มือขึ้น
จ้ะวันนี้สามตัวเสี่ยเล้งแล้วมาบอกมันมาเราบอกเราบอกแต่สองตัวนี้เนาะปูเนาะ
บอกไปสองตัว
โอ้ยแต่สองตัวถือนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะงวดวันหนึงเราถืออยู่ตีปู
เดี๋ยวเยอะแล้วมาเราถือว่าหลายถือว่าหลายก็ดี
อ๋อมันอาจจะเป็นตัวกันเนาะปูเนาะ
หลายหลายสิบล้านนี่นะ อืมลาถือว่าหลาย
จ้าบ่หลายก็อาจจะเป็นตัวกันเพิ่นมันอาจจะได้ทุนคืนอีหยังสิเนาะปูเนาะ
เออ เนี่ยเขาเจ้า เล่นบ่เล่นหน่อยเนาะ
โอ้มีแต่แบบยี่สิบล้านสิบห้าล้านพุ่นเนาะเพิ่นได้แต่ละเทื่อ เฮาหยังเฮาได้งวดละแสนงวดละ ครึ่งล้าน
อืม เพิ่นก็เพิ่นมันกลุ่มแล้วอันไป ตั้งแต่งวดเป็น
โอ้ยหนูนั่งอยู่ใกล้ทางปูรถรถเสียงดังเนี่ยปูว่าไหมด้วยล่ะจ้ะ
ไอ้ เออให้มันดังโลด อันงวดตั้งแต่งวดเป็นเก้าเจ็ดเก้านั่นเราได้เป็นห้าสิบหกสิบล้านเนาะ
โอ้ยมันก็สามโตตรงเนาะปู
เออ
มัน กระโพดแล้วเว้ย
มี มีสามหางเท่านั้นล่ะมือใกล้มือสิออกเดี๋ยวเจียนหยอดไปหาดอก
อ๋อก็คือห้าห้าเพิ่นแอมแปะให้สามตัวเฮานำเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
จังว่าอยู่เอ้า หนูอ่าโทรหาปูตั้งแต่มือเลขออกจนเท่าปานนี้ซั่นเด้
ไอ้ วิไลครับอันนั่นเล่าขึ้นจากลูก เรา โอ้ตอนตอนนั้นซิมมาตั้งแต่ออกจากโทรศัพท์แล้วเลยเอ็น โทรมาถือ
จ้า หนูว่าอยู่โอ้ยคือแม่นปูถูก
เป็นยังบุญแต่
เจ้ามืออุ้มแล้วเนาะว่าซั่น โทร <laughs> สามเบอร์บ่ติดเนาะบริการฝากหมายเลขโทรกลับตั้งแต่หลังเลขออกเลยได้ปูหนูโทรหาปูน่ะหนูจะถามว่า
อืม อืม
อ่าเลขเสี่ยเล้งน่ะถูกบ่เพราะว่ามื้อนั้นเราบ่ได้ตามโค้งสุดท้ายกันแม่นบ่ปู
แม่น
นั่นล่ะเลยเห็นบ่เลยพลาดโอกาสเลยเห็นบ่ที่นี่เสี่ยเล้งมันก็เลยได้แต่โตกันคันซั่นก็สิพอได้ทุนคืนเนาะปูเนาะ
แม่น
บ่เป็นหยังงวดนี้เอาไหม
ตั้งแต่ ตั้งแต่หมวดเป็นวิไลเขาเจ้า บ้วยเลขบอกได้มือสองมือเขาเจ้าก็โทรมาเลยพอดีก็ ซิมบ่ทันได้ออกจากเป็น โทรศัพท์เก่า
หนูโทรแล้วโทรบ่ติด
เออเอาออกตัวนั้น
จ้า
เรียกว่า ไอ้ ใจบุญนี่โทษอยู่ที่ไหนเนาะ เงินตื่น
โทร โทรสามเบอร์ เบอร์ปู่ให้หนูไว้สี่เบอร์หนูก็โทรแต่ว่าบ่ติดจักเทื่อ มื้อนี้ล่ะจังว่าเอ้า เป็นจังไดน้อคือติดบัดนี้
อืม
<laughs> จ้าปู่เดี๋ยวหนูขอทวนเลขปู่เนาะ
อ้าว
อ่าปู่ลึกลับมากๆให้ประจำงวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ที่เก้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็ สี่ศูนย์เนาะปู่เนาะ
แมน
จ้าเน้นเม็ดเดียวก็คือเก้าศูนย์ก็คือเลขเสี่ยเล้งเนาะปู่
แมน
บ่แม่นดังบ่แม่นอันแล้วบ่เนาะบาดนี้ปู่เอ้ย
ต้องจักแล้วต้อง ไอ้ใจบุญต้องเช็คเบิ้งเอา
แต่ว่ากระแสกระแสก็มาแน่แต่หกแปดแล้วปู่
ฮะ
กระแสตอนนี้มีแต่ รุนแรงก็คือหกแปดที่เขาที่อ่าเจ้ามือเพิ่นอั้นน่ะปู่
อืมอืมย่านของเฮาย่านของเฮาก็
จ้ะ แต่ว่างวดนี้มันสัญจรเด้ปู่
ไปภาคใต้ของแม่นถึงวันนี้
สัญจรที่สงขลาพุ่นแล้ว
นี่ล่ะเลขสัญจรนี่ละมัน มันเอาแน่เพราะอะไรที่เลขสัญจรนี่
สัญ สัญจรยามใดหนูน่ะถือทั้งบนทั้งล่างเนาะเด้ปู่จักเป็นหยัง
อืมที่ว่าดวง
หนูอยากให้มันสันทุกงวดอยู่ที่จรนี่
ดวง ดวงเข้ากันครับสัญจรนี่
<laughs> บ่แม่นซื้อตัวใดก็ถือคันแม่ปู่คันยามมันสัญจร
อืม
หมายความว่าจั่งใดว่าสัญจรนี่
อืม ไอ้ ใจบุญมักตัวใดบัดนี่
งวดนี้หนูมักอ่าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็แปดห้าแล้วก็หกห้าจ้าปู่หนูมักแห้งแห้ง
มันก็มา ตัวเดียวกันอยู่เดียวล่ะแต่ว่า
แม่นจ้ะ
คันมาเก้างวดนี้นี่เป็นสี่งวดเลย
ปู่ อันมันมีมื้อเช้านี่ เอฟ ซี โทรมาบอกหนูเพิ่นบอกว่าวิ่งเก้าล่างเขาเจ้าแล่นไปแล้วสิบห้าล้านว่าซั่นปู่
อืมต้นที่ออก
แต่ว่าโตโตจับคู่โตจับคู่มันเพิ่นจับให้เก้าหนึ่งกับเก้าสองแหมปู่
อืมแต่ว่าไล่ลงมาเลยเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองมาเลย
จ้า
อืม
ที่แรกเพิ่นว่าที่แรกเพิ่นว่าเก้าศูนย์นั่นล่ะบัดนี้ ท่านได้โดดมันเลยโทรมาว่าแม่นเก้าศูนย์เด้อลูกว่าซั่นเป็นเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าสองว่าซั่นเพิ่นว่า จ้า แต่ว่าวิ่งเก้าน่ะ อัน วิ่งไว้แน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าหนูก็เลยว่าอ้าวหนูบ่เป็นคนที่เล่นเลขวิ่งอยู่แต่ว่าเลขจับคู่นี่หนูสู้ตายเด้ว่าซั่นปู่
เมียน
เพราะว่าวิ่งหนูวิ่งบ่เป็นจักสิไปเอาเงินนำจังไดเว้ย
เอา เลขวิ่งนี่ตั้งแต่ปูกับว่าใครจักเออ
จ้ะสำหรับเพิ่นว่าเลขรับประกันออกชั่วล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเพิ่นได้ปูวิ่งเก้าล่างว่าซั่น หนูก็เลยมานั่งเบิ่งเอ้า จะมาตรงกันกับเลขอไม่ประสงค์ออกนามเลขเพิ่นให้วิ่งล่างอย่างเดียวตัวนี่ว่าซั่น
อืม
เข้ามาแล้วแปดงวดได้ปูเลขวิ่งล่างเพิ่นน่ะแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ เพิ่นให้อัน ให้เก้าตัวนั้นไปขึ้นบนแหม่ปู
อืม
จ้ะ เพิ่นก็เลยถือว่าของเพิ่นบ่เข้าเพราะว่ามันไปขึ้นบนว่าซั่น
เมียน
จ้ะ แต่ว่าหนูว่าเข้าแล้วเนาะบนล่าง
บ่ บ่รอดดอกงวดเมียนใจบุญ
อันนี้ก็จะปู
ว่าบ่รอดดอก
หนูก็คิดว่าบ่รอดปูหนูคิดว่าไปไปบ่รอดดอก
เก้า อืม
แต่ว่าเก้ากับหกก็อย่าลืมอวยขึ้นในเด้อเนาะปูเนาะ
เมียน ไอ้
คือจังเมื่อกี้หนูเล่นหกหาหลายเห็นมามาเก้าห้าคือกันเลยปู ปินหัวต่อไปเราต้องปินหัวเนาะปูเนาะ
มัน มันกลับเลยอืม
จ้ะเอาเป็นจังไดกาเดี๋ยวถ้ามีตัวเลขของเสี่ยเล้งหรือว่าของปู่ลึกลับมีการเปลี่ยนแปลงจังใดนี่ ให้ปู่โทรมาหาหนูอีกเด้อว่าโทรหาปู่โทรยากยาก
จ้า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 
<laughs> อ่ะปู่ให้พร เอฟ ซี ก็ได้จ้าปู่
เอ เอฟ ซี ไอ้ ทุกคนละโศกโศกมันหมาน ให้ลำลำรวยทุกคน
รวยยกช่องเนาะปู่วันนี้เนาะ
เมียน
ค่ะปู่ฉันจ้ะตอนนี้ก็บ่แม่นถึงเวลาฉันเพลปู่แล้วเนาะ
อ่าอ่าอ่า
จ้ะวันนี้ก็จะรบกวนปู่แค่นี้แล้วปู่เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไงอย่าลืมโทรหาใจบุญเด้อ ค่ะขอบคุณปู่หลายๆจ้ะปู่